หลังจากที่เราสักเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้น้ำเกลือล้างหลังอาบน้ำนะครับ ล้างตรงบริเวณรอยสักให้ทั่วเลย แล้วก็ ล้างแล้วก็คือผมจะใช้ไดร์เป่าตรงบริเวณรอยสักให้มันแห้งเลยนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วแล้วก็จะมาใช้ ยาตัวนี้นะครับ ทาที่บริเวณ รอยสักนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะช่วยให้แบบ ฆ่าเชื้อนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็คือ ใช้รักษาแผลนะครับ นี่ โอเคช่วยทาด้วยจ้ะ ทาให้ทั่วบริเวณ รอยสักนะครับ ทาแค่พอบางๆนะครับ ไม่ต้องทาเยอะ ส่วนที่นอนก็จะใช้แผ่นที่สำหรับ ปูเอาไว้สักนี่ครับ ปูรองนอนนะครับ ช่วง 1 2 3 วันนะครับ เพราะว่ามันจะมีเลือดและน้ำเหลืองซึมออกมาตรง รอยสักของเรานะครับ